สวัสดีครับ
พี่ดินครับกลับมาอีกครั้งครับชัยชนะของเราในเกมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ขอบคุณ ขอบคุณน้องๆทุกคนครับ ขอบคุณทั้ง สิบเอ็ด คนแรก สำรอง แล้วก็ผู้ที่ไม่มีชื่อ หรือพวกคนที่บาดเจ็บครับผม ขอบคุณมากๆสำหรับเกมในวันนี้ครับ
เกมวันนี้เรามาด้วยรูปเกมยังไงครับวันนี้ที่เราให้เด็กๆเล่นนะพี่
อ่า ติดตามดูนะครับ เข้ามาเชียร์เรา เข้ามา support เรา ดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ ที่เป็นในทางที่ดีมากน้อยแค่ไหน ลองมาสัมผัสกันดูนะครับผม
กับเกมวันนี้พอใจในส่วนไหนของน้องๆบ้างครับพี่ครับ
ก็ อ่า มันเป็นชัยชนะที่เราได้มานะครับ สาม แต้ม ที่เราได้มาเป็น สาม แต้มสำคัญนะครับผม แต่ว่าถามว่าพอใจมากน้อยแค่ไหน มันมีหลายอย่างที่ยังต้อง fix ยังต้องแก้ไขกันต่อไปครับ อีกเยอะครับ
วันนี้สิ่งที่เห็นและขาดหายไปก็คือการขาดผู้เล่นตัวหลักไป สองสาม ตัวเลยวันนี้ค่อนข้างซีเรียสไหมครับสำหรับพี่มอง
ก็มีอาการบาดเจ็บของผู้เล่นครับผม ในบางคนครับผม แล้วก็บางคนบางน้องบางคนผมพักเขา เพราะว่าบางทีตอนเนี้ยเรา เราเตะถี่ๆ เราเตะติดต่อกัน บางทีเราต้องการให้นักบอลกลับมา fresh มากที่สุดครับ
ส่วนตัวโล่งใจไหมครับเราชนะได้ครั้งครับ
ก็มีความสุขครับ แล้วก็รู้สึกโล่งครับผม
แสดงว่าก่อนหน้านี้ค่อนข้างซีเรียสเครียดมากเลยครับ
ครับผมผม ผม ผมเข้ามาอยู่เป็นทีมสตาฟตั้งแต่เลกแรกที่โค้ชแมนอยู่แล้วครับผม แล้วผมก็ทำมาจนตอนที่โค้ชแมนไม่อยู่ ผมก็ลองทำ ได้ทำอะไรอย่างงี้ แล้วมาตอนนี้คือทุกอย่างครับ ผมเข้าใจในบทบาทของการที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนหรือ Head Coach ค่อนข้างที่จะเข้าใจถ่องแท้มากขึ้น เพราะว่าถามว่าประสบการณ์เราเคยมีไหม เคยเป็น Head ไหม เคย แต่อาจจะไม่ได้กดดันมากขนาดนี้ที่เรามารับช่วงต่อจากพี่เราที่เรา ที่พี่เราเขาออก ออกจากที่นี่ไปนะครับ ก็กดดันครับผม
น้องๆให้การตอบรับดีไหมครับพี่สำหรับพี่ครับ
ก็ตอนนี้ผม ผมขอบคุณน้องๆครับ ให้การตอบรับดีไม่ดี ก็ผมใช้คำว่าขอบคุณน้องๆทุกคนที่วิ่งให้ผมตั้งแต่แมตช์ชลบุรี แมตช์ชัยนาทแล้วจนมาแมตช์นี้ แล้วเราจะวิ่งกันต่อไปครับผม จนจบปีนี้ครับ จนจบฤดูกาลนี้ครับ
อีกหนึ่งแรงสำคัญเลยครับแฟนบอลอยากจะบอกอะไรครับ
เอ่อ ผมขอขอบคุณแฟนๆนะครับ แล้วก็ขอเหมือนเดิมครับ อยากจะขอความร่วมมือ ขอความกรุณาเข้ามาดูพวกเรา เข้ามา support พวกเรา เข้ามาเชียร์พวกเรา ส่งเสียงตะโกนดังๆ แล้วมาทำให้พวกเราชนะไปด้วยกันครับ แล้วผม ถ้าแรงเชียร์ของพวกท่านอย่างเงี้ย ทำให้พวกเรามีความสุข แล้วมันจะมีแรงกระตุ้นให้กับนักกีฬามากครับ